อ่ามื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้กินแลงเด้อนี่เด้อนี่ นี่หน่อไม้ก็ต้มแล้วนี่นี่ หน่อไม้ต้มแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ นี่หน่อไม้ก็ต้มแล้วนะ บาดนี้ก็สิเอาน้ำยะนางเฮาใส่ ลงไป น้ำยะนางก็คั่น แล้วเรียบร้อยเอา เอาลงใส่อ่า บาดนี้เฮาก็เอา อันนี้เนาะ ข้าวเบียร์เนาะเฮ็ดแบบตามบ้านนอกเฮานั่นล่ะอันนี้ สิเอาน้ำข้นซะก่อนถ้าบ่เอาน้ำข้นแล้วมันสิอั่นเป็นก้อน มันเป็นก้อนแล้วมันก็ สิบ่เหนียวน่ะนะ เนี่ย เนี่ย เราก็สิเอาลงจั่งซี้ มันก็สิ โอ้ยเอาบักพริกหลอใส่หลายๆก่อนเด้อนี่ <laughs> ใส่หลายหลายพริกหลอนี่เอออืมพริกดูด
ลูกโดดลูกโดด
แล้วก็เอาเห็ด เห็ดน่ะก็ลวกแล้วเด้อกานี่
ใส่เห็ดหยังน้อเด้อนั่น
เออใส่เห็ดอัน
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า
ถ้าบ่ลวกซะก่อนเพราะว่ามันอยาก มันอยากมีกลิ่นขิวๆเพิ่นว่า
เออมันยังมีกลิ่นขิวต้องลวก
ถ้าเอาใส่แกงหน่อไม้มันจะบ่คือใส่ต้มใส่แกงเนาะ
อืมมันสิขิว
ต้องลวกก่อน สูตรของคุณยายในเด้อจ้า
บานก็ ใส่บักบวบ
หมายความว่าเราใส่ทุกอย่างเนาะพร้อมกันเทื่อเดียว
อืม อืม
ปรุงเลยบ่บัดนี้
อืมแล้วก็ใส่ปลาร้าบัดนี้ใส่ปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะนี่
ปลาแดกต้มสุกเนาะจ้ะเนาะอ่า
อืมปลาแดกต้มสุกนี่
ตั้งแต่สมัยแต่กี้นั่นก็มีแต่ใส่ปลาแดกเป็นตอนตอนโตโตเนาะ มันสิมีแนวกรองคือว่า
แล้วก็ใส่
แป้งนัว
แป้งนัว อ้าว
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า
เออใส่หลายแซ่บหลาย
ค่ะ เอาคนทุกอย่างให้เข้ากันบาดนี้ก็
อืม
รอให้มันเดือดได้ที่ก่อนเนาะจ้ะเนาะเราจั่งมาเบิ่งกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
อืม สุกแล้วเด้อบาดนี้เด้อบาดนี้สุกแล้ว
อุ้ย
บัดนี้ก็สิเอาอันผักอีตูใส่เนาะหอมๆอืม
หม้อเดือด หม้อเดือดดีคักเลยจ้ะ
ใส่ผักอีตูหอมๆ มันค่ำแล้วมันบ่มีอัน ผักหยังเกาะผักขาผักชะอมน่ะเนาะ
ได้ใส่อีกนิดหนึ่งพอได้กลิ่นหอมเนาะจ้ะเนาะ
อ้าว อืม เออ มันมันขึ้นยาวเบิดนะบ่ได้ไปนา
อื้อ แซ่บคัก
ถ้าได้ไปนาอันหลายอยู่ บัดนี้ยายก็สิซิมมึงเด้อบาดนี้ ยายก็สิซิมเบิ่ง แซ่บบ่น้อนี่หึ เออ เออเพิ่มเพิ่มอันนี้จักหน่อยเนาะ
เพิ่มน้ำปลาร้าบ่ มันจืด
อืม มันจะจืดแน่นี่
มันหม้อใหญ่
เอาชิมเบิ่งอีกดูบาดนี้ใส่น้ำปลาร้าใหม่ล่ะ อ้าว โอ้ยแซ่บละบัดนี้แซ่บมันสิเลย <laughs> แซ่บแล้วอืม
อ้าวแกงหน่อไม้เราก็เป็นอันว่าสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีแต่พร้อมที่จะกินเนาะจ้ะเนาะ
อืม อืม โอ้ยบัก พริกหลอจะมันใส่หลายคัก
เอออู้ยเป็นตาออนซอนคักพุ่นน่ะค่ะเดือดบุบๆๆๆๆๆ
อืมพุ่นน่ะ พริกหลอก็จะมันอัน
จ้า
ใส่ละ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อฝากช่องนี้เด้อค่ะ ช่องบ้านเสาวนีย์หนึ่งเก้าแปดช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ทางช่องนี้เด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณเด้อค่ะสำหรับการติดตามทุกๆการติดตามค่ะ